อ่าสวัสดีนะครับผมคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับผมผมเป็นใครผมชื่อ
X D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 .
โอเคนะครับพอพอเลิกเล่นมุกนี้สักทีนะครับมุกนี้มันเก่าไปแล้ววันนี้ก็ผมผมอยู่ใน Roblox นะครับกับใน map ที่มีชื่อว่า Pokemon Go Oh my goodness นี่อะไรเนี่ยมีโปเกมอน Go Oh my god ดูครับผมมันให้เราจับโปเกมอนมากมายถึง สี่สิบแปด แบบแล้วก็มีไข่อีก Oh my god ต้องซื้อไข่ต่างหากเลย What the heck มันเล่นยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีอะไรมี Mountain Drill เหรอเป็นอะไรครับเออนี่มีโปเกบอลครับผมแล้วกูจะปาไปยังไงวะเฮ้ยปาโปเกบอล แป๊บนึงผมเป็นทีมเวเลอร์ดิเออ ทีมแดงต้องมาครับผมจังหวะนี้นะครับยิ่งใหญ่จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดื่มน้ำชาก่อนหวัดดีเพื่อนโปเกมอนมีตรงไหนให้เราจับบ้าง โอ้เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นที่ประลองกันเลยครับที่ พี วี พี กันทีมมิสติกนะครับสองคนกำลังจะประลองกันอยู่ครับผม please ได้โปรดโปเกมอนอยู่ไหนวะตอนนี้ยังไม่มีโปเกมอนให้กูไป พี วี พี เลยชิบหายเอ้ยนั่นอะไรอะโปเกมอนหรือเปล่าตัวเธอ นะครับเข้ามานี่แม่งไม่ได้มีความรู้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวใครเอาเด็กมาทิ้งไว้ตรงนี้ Holy God ใช่ป่าวะใช่เด็กไหมเด็กจริงๆด้วยนั่นอะไรนะครับโปเกมอนชัวร์ๆใช่เปล่านั่นมันหมูไม่ใช่อ่ะมันเป็นโปเกมอนน้ำจับหน่อยเรียบร้อย ปีบ้าจริงเลยไหนตัวแรกมาอุ้ยมีห้าสิบสองตัวละ แสดงว่า จี พี เอส รวนนะครับแป๊บนึงขอเปิด Wi-Fi แบตจะหมดแล้วเอา power bank มาต่อเฮ้ยข้างในนั้นอะไรอ่ะ มีที่แต่งตัวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้เอาผ้าออกจากปากกินซะละพระเจ้าเป็นแบบที่ Amazing มากครับผมคุณผู้ชมครับมาหาเสื้อผ้าหล่อๆกันเลยดีกว่านะโอ้ยนี่มันเสื้อผ้านิกกี้นิกกี้พี่นิกกี้โอเคโทษโทษ ดูตรงนี้หน่อยโอ้โบรเฟส ของพิวดี้พายผมต้องใส่ไนกี้ ผมใส่ไนกี้ไม่ได้เหรอนี่ไนกี้ไนกี้เออ โคตรจะหล่อจังหวะนี้ มีเสื้อฝ้ายมีเสื้อฝ้าพี่เสื้อผ้าฟรีนะครับเรียกได้ว่า Amazing มากอ่ะ โอ้นี่มีของให้เราเปลี่ยนชุดมากมายนี่มันของผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนี่มันผ้าพันคอที่ผมมีแล้ว แว่นตา เอ็ม แอล จี หนึ่งใส่แว่นตา เอ็ม แอล จี แว่นตาพี่เออนี่แว่นตา เอ็ม แอล จี ใช่ไหมเฮ้ยมึงมึงใส่ทับกันนะ โถ่เอ้ย ถอดออกได้ไหมนั่นน่ะ Holy crap ไม่นะ โอ้เย็ดเค กูพอละ กูพอแล้ว มาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ อะไรก็ไม่รู้ครับผม แฮตรีมูฟเออ อย่างนี้ดิ เออเอาเฮ้ย รีมูฟออกทั้งหัวเลย ไม่ได้ละแป๊บนึงใส่อันนี้ใส่หมวกอ่ะ แล้วก็ใส่แว่นตา MLG เอ้ย ใส่แว่นตา MLG หน่อยจะได้เหมาะ เออ ไปเลย อย่างนี้ดิ พร้อมที่จะไปจับโปเกมอนกันแล้ว วันนี้ผมจอร์จเดอะเซลแมนจะมาจับโปเกมอนกันนะ กินพิซซ่าก่อน อันนี้อะไรวะ โอ้บอลลูน โอ้ ชอบดิ ยัดแค่ชอบดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้กูไม่ตกตายเลย เออ ไม่ตกตาย ไม่ตกตายนะครับคุณผู้ชม เยี่ยมมากเลย เราไปหาโปเกมอนกันดีกว่าครับผมคุณผู้ชมครับ ผมไม่รู้ว่าโปเกมอนมันจะเกิดตรงไหนบ้างเนี่ยครับผม ตรงนี้มีรันด้วยครับผม เราจะกดวิ่งไป
X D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 .
ดูดิ มันได้มาอยู่ตัวเดียวโธ่เฮ้ย นายจับโปเกมอนอยู่เหรอ จับด้วย แถวนี้มีอะไรไหม ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย นั่นไง เจอแล้ว เจอเต่านะครับ เต่าน้ำ จังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยมึง ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พุ่งลงน้ำ
A few moments later.
โห มันก็ขึ้นได้นี่หว่า โทษโทษโทษ เอ้ย เดี๋ยว จับเรียบร้อย เรียบร้อย เป็นของผม เป็นของผม ซื้อบ้านได้ด้วยเหรอ ซื้อบ้านได้ไหมอะเพราะบ้านหลังนี้มันไม่มีใครอยู่อะครับ นี่เรียบร้อยบ้านผม บ้านผม ดู ดูบ้านผมนะฮะ ไม่มีตังค์สักบาทก็ซื้อได้นะคุณผู้ชม มาเปิดตู้เย็นกินกันหน่อย ไม่มีอ่ะ ไม่มีของอะไรเลย ไม่เป็นไรกิน Mountain Dew มันใช่ Mountain Dew เหรอวะ ดูดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าใช่ เป็น Roblox Dew นะ ให้ตายเถอะปาไปหาโปเกมอนกันต่อ อย่างน้อยๆวันนี้ สิบ ตัวต้องได้นะครับ Holy crap มีแบบ Great Ball อะไรประมาณนี้ไหม แม่งมีลูกเดียว นั่นโปเกมอนหรือเปล่า เราจะลองไปโฟกัสดูใกล้ๆนะครับคุณผู้ชม วิ่งหน่อยเถอะวิ่งหน่อย เออ ติด high speed ไปนะ นี่มันงูเหลือม <laughs> เราจับงูเหลือม เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณแย่งของของคนอื่นได้ อ่าโอเค <laughs> เสียใจทีมมิสติกเหรอ ไม่ได้แดกครับผมลาก่อนนะครับ ไม่ได้มีความสมจริงเหมือนโปเกมอนโกเลยโปเกมอนโกเวลามันจับมันยังมีแบบเปอร์เซ็นต์การหลุดไง อันนี้แม่งไม่มีจับเทพไปแบบฟรีๆนะ โอ้ไม่นะนั่นมันดราก้อนไนท์ใช่ไหมเนี่ย พระเจ้าไปจับดราก้อนไนท์กันเพื่อน วิ่ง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 อ่าดราก้อนไนท์ดราก้อนไนท์โปเกมอนจับโอ้เยี่ยมไปเลย จริงๆตัวนี้หายากมากเลยนะ Nothing นะคุณผู้ชม โอ้นั่นอะไรอ่ะ เห็นไกลๆ เห็นไกลๆเลยทีเดียว นั่นดาว The fuck ดาวเปล่าวะ ดาวจริงๆด้วย ดาวขำมิง ไม่ใช่ เฮ้ยผมจะจับมันได้ไหมนั่นน่ะ ผมยืนอยู่บนดาวนั่นน่ะ เฮ้ย ปาเรียบร้อยสตาร์ยูครับผม ไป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 จับหนอนจับหนอนเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้นั่นอะไรอ่ะนั่นมันหนูและทัท่าบ้าเอ้ยจับสักทีเถอะ กูขอร้องเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตรงนู้นเอ้ยนี่มันสถานรับเลี้ยงเด็กเหรอครับเข้าไปดูกันหน่อย โอ้โปเกมอนเต็มเลยจับโปเกมอนก่อน กูไปชดไอ้บ้าไม่มีอะไรเลยนี่หว่า บ้าเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูบ้านเด็กหลังหนึ่งครับผมตรงนั้นมันเป็นอะไรครับแป๊บหนึ่งแมงวันเกาะอยู่ตรง จอกูไอ้บ้ามึงบะบัง หายเอ้ยบ้าเอ้ยนั่นยิมครับผมยิมครับ เข้าไปในยิมกันดีกว่า เราจะใช้โปเกมอนที่เราได้ แม่งเดี๋ยวคนละยิมกันพี่มึง อันนี้มันยิมที่ออกกำลังกาย The <laughs> fuck โอ้ลิเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแฮมเบอร์เกอร์โอ้ยไม่ไม่ไม่เราไม่ได้จะมาเล่นอันนี้ คนละยิมกันนี่บ้าเอ้ยนึกว่ายิมที่แบบให้กูตี เดี๋ยวกูตีมึงหรอกครับไม่ใช่ยิมคนละยิมกันเลย แถวนี้มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า โอ้ my god นั่นผมเห็นไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์พี่อะไรล่ะ ถ้ามันเป็นโปเกมอนที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ จับหน่อยจับหน่อยดิ เฮ้ยจับหน่อย คือมึงคือมึงเหมือนตุ๊กตายางมากจังหวะนี้ คือแบบเหมือนเป็นแบบลูกโป่งที่ลอยอยู่ตรงน้ำอ่ะนี่ไง กาลาดอสเหรอใช่ป่ะใช่ป่ะชื่อมันเป็นแบบ รู้สึกเป็นตัวเทพด้วยหรือเปล่าไม่ไม่ไม่น่าใช่เทพหรือว่าใช่เทพก็ไม่รู้แหละนะช่างแม่งเลยครับไม่มีความรู้เรื่องโปเกมอนเท่าไหร่แต่ก็เล่นอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเราได้มากี่ตัวแล้วได้มาเก้าตัวแค่ตัวเดียวคุณผู้ชมจังหวะนี้ต้องหาแบบตัวแจ่มๆ ไปเลย เหมือนมีตัวอยู่ข้างบน สนามเด็กเล่นนะครับแป๊บนึงนะ นี่ เชดใช่เปล่านั่นน่ะ น่าจะใช่นะครับแค่นี้เราก็น่าจะได้สิบตัวแล้วมั้ง อ้า my god อย่าเพิ่งจะจับจะจับอ่ะ จับ จับหน่อย จับหน่อยเยี่ยม ชื่ออะไรวะอ่านยากไม่อ่านแล้ว <laughs> ได้มาสิบตัวโอ้โห จี จี easy นะคุณผู้ชม แม่เดี๋ยวมีให้ต่อสู้ด้วยเหรอ มีการดูแบบนี้ มา มาต่อสู้กัน มาต่อสู้กันเถอะไม่มีใครต่อสู้กันเลยเหรอ รู้สึกน่าจะต่อสู้ไม่โอ้ตัวเขียวมาเลย สะดุ้ง jump scare นะครับนึกว่าเห็นผีโธ่มาคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆนะครับเอาอีกสักตัวหนึ่งนะครับเราก็จะทำการปิดคลิปกันดีกว่านะครับว่าโปเกมอนโกภาคนี้ดูเหมือนว่ามีอะไรทำเยอะเกินไปนะครับกูประชดจริงๆตรงแถวนี้มันน่าจะ spawn มาบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ spawn มาเลย เรื่องได้ว่ามีประโยชน์นะ แถวนี้มีอีกไหมมนุษย์ตัวเขียว เห็นมนุษย์ตัวเขียวอีกแล้วครับ โอ้นั่นมันปูจับปูก็ได้ว่ะเห็นปุ๊บกูกรี๊ดเลย ไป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 ต่อ ไม่ต้องสนใจปูบ้านั่น อยากตายจริงๆ โอเค คุณผู้ชมครับก็ทั้งหมดทั้งมวลของ ซี เอส จี โอ ไม่ใช่ โปเกมอน Go คงมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะยังไม่เห็น อุ้ยลัตตาต้า โอเค ไปแล้วครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างแล้วกันนะครับสำหรับโปเกมอน Go นะครับผมในเวอร์ชันของ Roblox นะครับผมใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะฮะสำหรับวันนี้ผมเนี่ยนะครับขอบคุณมากครับ